สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจิก็จะมารีวิวสกุชชี่นะคะ เป็นล็อตใหม่นะคะ อันนี้จะเป็น 50 กับ 60 นะคะ เดี๋ยวมาเริ่มดูกันเลยดีกว่า เอา 50 ก่อนนะคะ ก็อันดับแรกนะคะจะเป็นเซตโดนัทนะคะ อันนี้จะเป็นสี เหลืองนะคะราดซอสสี แดงนะ นี่ อันนี้ slow นะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นสีเขียวราดซอส สีขาวนะคะ ก็ slow ส่วนอันนี้จะเป็นสีฟ้าราดซอสสีขาวเหมือนกัน แล้วก็มี sprinkle อันนี้ก็ slow ค่ะ ต่อไปอันนี้จะเป็น แบบราดซอสแบบอย่างเนี้ยนะคะเป็นสีชมพูนะ ก็ต่อไปนะคะ จะเป็นนี่เลยจะเป็นซาลาเปานะคะ ก็คือตอนที่จีรีวิวอยู่เนี้ยก็คือ50นะ เป็นซาลาเปาอันนี้ชิ้นใหญ่มากนะคะ แล้วก็ slow มากๆ ต่อไปนะคะจะเป็นหมีนะคะ อันนี้เหมือนหมีไดโซะมากเลย แต่นี้จะเป็นแบบพวงกุญแจ มีแพ็กเกจนะคะ แพ็กเกจน่ารักมาก นี่นะ slow นะคะ slow มากด้วย ต่อไปนะคะจะเป็น bun ค่ะ นี่ พวก bun นะคะจะมีคือเดทามะ bun นะคะ จะเป็นหน้านี้ เป็นหน้านี้ มีคือเดทามะ ก็จะมีเป็นแบบอย่างเงี้ย อันนี้จะเรียกว่าหมุนติ้วติ้ว <laughs> อันนี้จะเรียกว่าเบลนะคะ หน้าเบล สีเหลือง แล้วก็เป็น bun ออนเซนนะคะ ใช่ไหม bun เป็นมุม bun เป็นส่วน bun ของเขา เป็นส่วน bun นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น50เหมือนกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็น50เหมือนกันค่ะ อันนี้นะมีแท็กนะคะ จะเป็นรองเท้าคาปีนะคะ อันนี้จะเป็น สีฟ้านะ เดี๋ยว สโลนะคะ แท็กจะเป็นแบบนี้ทุกตัวนะคะ สีเหลืองค่ะ สีเหลืองนี่สโลมากๆ อันนี้ก็จะเป็นแท็กเขานะคะ สีชมพู แท็กเขา เป็นเซ็ตรองเท้าคาปีนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็น60 บาทนะคะ60 บาทนี่อันนี้ จะเป็นไอศครีมนะคะ นี่ อันนี้นะคะจะเป็นแบบ ช็อกโกแลตมี sprinkle นะคะเป็นแบบแท่งๆ ball chain สีทองนะคะแล้วก็มี tag นะเป็นแบบนี้ slow นะคะจะเป็นแบบราดซอสช็อกโกแลต ball chain สีทองแล้วก็มี tag ค่ะ อันนี้จะเป็นแบบ sprinkle เป็นสีชมพูนะคะ อันนี้จะเป็น ball chain สี ฟ้านะคะแล้วก็จะมีเป็น tag จะเหมือนกันนะคะอันนี้จะเป็นราดซอสนะคะ ball chain สีทอง tag ก็เหมือนกัน อันนี้จะเป็นแบบเม็ดๆนะคะ ball chain แล้วก็มี tag อันนี้ก็เม็ดๆค่ะ ball chain สีชมพูกับ tag คืออันเนี้ยเนี่ยจีแนะนำมากๆนะคะพวกเนี้ยเนี่ยแนะนำมากๆเลยเพราะว่ามัน slow นิ่ม แล้วแบบมี tag มี ball chain สวยนะคะ อันนี้เนี่ยจีแนะนำมากๆมากๆของมากๆเลย นี่นะคะนี่เลยจะเป็นกือเดทามะนะคะแบบนั่งอยู่ในไข่นะจะเป็นไซส์มินินะคะ มี tag ค่ะ จะเหมือนกันนะคะ ต่อไปอันนี้จีแนะนำเหมือนกันค่ะจะเป็นนี่เลยจะเป็นครัวซองหัว cinnamon roll จะเป็นครัวซองนะคะอันนี้จีเรียกว่าครัวซองหัว cinnamon roll แต่ถ้าเอาจริงๆมันเป็นครัวซองธรรมดา อันนี้เนี่ย slow มาก นะคะ มีสีเข้ม เอ้ยมีสีอ่อนคือสีอ่อนนี่จะ slow มากนะคะ อันนี้จะ slow กว่านี้ น่ารักมาก คือแบบน่ารักมากอันนี้เจนแนะนำมากๆนะคะ รวมค่ะรวมนะคะได้ประมาณนี้เลยค่ะซึ่งค่อนข้างจะเยอะมากๆนะคะ อย่าลืมกดติดตามจีด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะเจ๊ก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ